สนับสนุนโดยเบเน่พลัส บายเบเนฟิตโปรตีนโปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
พอริ่งหมดแล้วเราทำลายไว้เลยเขาแจ้งนะครับ
ได้ ผมจะรื้อต่อตรงนั้นครับ
เราจะรื้อต่อไปถึง ST1
ใช่
ขอให้ใช้เชื่อมทะลุถึงกันเลยนะ
ครับ
ตรงนี้ไม่เหลือเหรอ
ตรงนี้เหลือถึงพื้นแล้วครับ
ทางเดินอ่ะ
ตรงนี้ถึงพื้นเบ็ดเมน
อันนี้พื้นอะไร
พื้น basement ครับ
อ๋อ
อาคารจอดรถจะได้ดีแล้วครับ ต่อไปเราจะเดินหน้าต่อหา ST1
โอเค
บันไดตัวที่หนึ่ง
ยังไม่เจอใครเพิ่มนะ
ยังครับ
เมื่อวานเจอ3
ใช่ครับแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โถงลิฟต์ ระหว่าง บันไดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
อ๋อตรงนี้นะ
ใช่ครับตรงหน้านะครับ
ตรงกลาง
ครับ
เขาเก็บตัวอย่างแล้วนะ
ครับ
เฮ้ยโจ อันนี้พี่โจนะ ก็เจ้าของบริษัทอะไรนะ
ปิยมิตรกรุ๊ปครับ
ปิยมิตร ที่มาช่วยเราเยอะมากเลย
SK พันครับ
ขอบคุณมากเลยเอามากี่คันเนี่ย
ผมเอามา3 คันแต่ตอนนี้เหลือ2แล้วครับ
โอเคขอบคุณมากเลยโน้ตอ่ะ เดี๋ยวไปแล้วโน้ต
รถจะย้ายออกพรุ่งนี้ครับ
ต้องไปทำมาหากินบ้างแหละ นะขอบคุณมากนะโจ้
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนี่ฮีโร่ตัวจริง ช่วยมาสามคันยาตลอด
มาใคร
เช้าก็ฝนตกหนักก็เลยไม่ได้เข้ามาตอนเช้านะเพราะว่าผมมีประชุมเช้าด้วย ก็เลยมาตอนเที่ยงเดี๋ยวจะมีงานพระราชพิธีต้องเข้า พระราชพิธีตอนบ่ายๆเดี๋ยวต้องรีบไปละก็มาดูนิดนึงว่าเป็นไงบ้างก็ วันนี้มีพิสูจน์หลักฐานเข้ามานะเขาก็เก็บคอลลิ่งเพื่อชิ้นส่วนเพื่อเอาไปพิสูจน์หลักฐานนะอย่างที่เห็น ไอตัวกำแพงลิฟต์เมื่อวานที่เราดูอยู่ เนี่ยเขาก็มาเจาะไปแล้วเห็นรูกลมๆนี่คือเจาะตัวอย่างไปทดสอบกำลัง พิสูจน์หลักฐานนะ ก็เราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ฮะไม่มีปัญหาเรื่องการเก็บตัวอย่างนะ ตอนเข้ามาเราก็หยุดนิดหน่อย ก็อยู่ครบ นี่ปิยมิตรกรุ๊ปเดี๋ยวดูข้างหลังนะบ้านเอาข้างหลังนี่ปิยมิตรกรุ๊ปอันนี้ช่วยเหลือเราเยอะมากเลยนะ เรื่องรื้อถอนไว้ใจเราไว้ใจดีโหรื้อมา30 ชั้นแล้วนะ เฮ้ยไรวันเป็นไงวัน
วันให้กลับไปพักที่บ้านครับ
ทำไมกลับก็ไม่ยอม
จะไม่ยอม
เดิน
คืออยู่เนี่ยเดินจนกระทั่งเจ็บแผล
เหรอ
ก็เลยไล่กลับบ้าน
ให้ไปนอนผมว่ามันก็ไปเดินที่บ้านอยู่ดีอ่ะ
ยังไม่รู้ครับ บอกไปแล้วครับ
เฮ้ยอันนี้อะไรวะตรงนี้ กำแพงเหรอ
ใช่ครับผนังกันดินครับผนังกันดิน
อ๋อยุบเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยดูดีนะเว้ยตรงนี้ พี่ใหญ่ตกลงเหลือกี่คนเนี่ย เหลือกี่คน
เมื่อเช้าสรุปไปที่เหลือ8
เหลือ8นะ เฮ้ยโจ้ฝากถือกล้องหน่อย ฝากถือไปหน่อยผมพอดี ขอบคุณมาก ป่ะเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกัน อันนี้รถไอ้โน้ต ดูได้อีกทางเนี่ย ขอบคุณนะน้อง เฮ้ยไอ้โน้ต ไอ้โน้ตจะไปแล้วเหรอ จะไปไหน วันสุดท้ายเลยนะ เอาวันนี้ลุยเต็มที่นะ กลับไปไหนพรุ่งนี้ ไประยองเหรอ โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลยช่วยเรามาตลอดเลยขอบคุณมากนะ ไปดีมาดีนะ เอา ขอบคุณมากเลย ไปพรุ่งนี้เหรอ
ไม่รู้ครับ
เห็นเขาบอกวันนี้อยู่วันหนึ่งเอาวันนี้เอาให้ได้ เอาสักสามล่างวันนี้นะ เรียบร้อยดีนะ ลูกเมียมาเปล่า ลูกมาเปล่าอันนี้ไม่ใช่ลูกนะ ขอบคุณมากนะ สวัสดีน้อง อันนี้ลูกใครเนี่ย กินอะไรลูก ไม่เผ็ดเหรอ ฮะ อยากเป็นกู้ภัยเหมือนพ่อไหม อยากเป็นเปล่า ดีและขยันนะ ฝากถือฝากน้องถือนี่นะถือตรงนี้
โทรศัพท์ใครเลย
ต่อเลย ขอบคุณมาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เขามาเก็บตัวอย่างนะ นี่น่าจะเป็นเสา โหโดนทับพลุนเลยเสาต้นนี้ อันนี้ทาง พิสูจน์หลักฐานนะเขาก็มาเก็บตัวอย่างไป เพื่อจะได้ไปดูว่ากำลังคอนกรีตมันได้ไหมนะ เนี่ยใช้วิธีเจาะลูกปูนเอา นี่คือ ระวังโอเค โดนเหล็กไหมวะเนี่ย เรียบร้อยดีนะ อันนี้เสาเปล่าวะเนี่ย เสาใช่ไหมต้นล่างเลยต้นหน้าเลยไหม อ๋อนี่เจาะจากตัวอย่างเสาเลยเพื่อไปเก็บว่ากำลังได้ไหม ดังไหมเนี่ย หนวกหูไหม ขี้เกียจฟังไป มันก็มีการเก็บตัวอย่างนะไม่ต้องกังวลนะต้องหาคนรับผิดชอบให้ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เก็บตัวอย่างอีกอันหนึ่ง เนี่ยก็เป็นตัวเสาบางที่อยู่ข้างหน้า ต้องมาทำคอลลิ่งไป เก็บไปเยอะแล้วผมว่าเป็นสิบสิบชิ้นแล้วนะ นั้นก็มีการเก็บตัวอย่างควบคู่กันไปนะ ก็มีพิสูจน์หลักฐานมาเก็บ นะ ก็งานเดินต่อนะแต่ว่าก็จะมีบางส่วนเริ่ม ออกบ้างอะไรก็แล้วแต่ความจำเป็นครับ เพราะบางทีเฮ้ยพอดีหน่วยงานก็ต้องมีการทำมาหากินกัน ก็พิสูจน์หลักฐานก็เข้ามาเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเรามีภารกิจนิดนึงเย็นนี้ อันนี้เป็นพระราชพิธีฉัตรมงคลเดี๋ยวต้อง เข้าไป ก็แวะมาให้กำลังใจก่อน ก็คืนนี้หวังว่าจะเจอร่างเพิ่มนะถ้าฝนไม่ตก วันนี้เมื่อเช้าฝนตกเลยไม่ได้มาเพราะว่า เขาคงเข้าไปค้นกันไม่ได้แต่ก็ติดตามรายงานอยู่ เมื่อวานกระรอกเผือกก็ช่วย สวัสดีครับหามาได้3ร่าง เดี๋ยวคงไม่ใช่หรอกคงเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า แต่เขาก็มาตรงจุดที่เราเจอร่างพอดี ไปดูหน่อยพิสูจน์หลักฐานเขาเรียกโบกมือเรียกเรา อันนี้หน่วยพิสูจน์หลักฐานนะตำรวจพิสูจน์หลักฐานกับกรมโยธาธิการ คือก็มีคนกังวลว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยไปช่วยผู้ผิดหรือเปล่าทำ Big Cleaning Day ท่านสสสุรเชษฐ์กังวลนะว่าเฮ้ยเรา Big Cleaning มาแบบ ไม่จริงนะเราก็ทำทุกอย่างเก็บให้เยอะที่สุด นี่กรมโยธาธิการ นี่ทำคอนกรีตคอลลิ่งเมื่อกี้โบกมือเรียกผมอ่ะไม่ใช่อ๋อใช่ โอ้นึกว่าโบกมือเรียกใคร นี่ ดีเลยนี่เขาเก็บตัวอย่างละเอียดนะ ไม่มีมั่วนะ เสาต้นหน้าก็ได้นะ ต้นหน้าเลยนะ ต้นที่เราเห็นยกไปยกมานะ เสาหลังเหรอหลังจากนั้นก็มาต้นหนึ่งเหรอ เหมือนข้างหน้าป่ะไม่ใช่ แต่มันก็ไม่พังใช่ไหมโอเค นี่เก่งมาก อันนี้ตำรวจ อันนี้โยธาคนนี้ ตำรวจมาเลย แล้วรู้เรื่องโยธาเหรอ พอได้
ตอนแรกก็มาดูเรื่องครับแต่ว่าพอเข้ามา
อ๋อ แล้วต้องกำหนดพิกัดด้วยไหม รังวัด survey เข้ามาจุดไหน โอเคเอาได้ อย่าปล่อยให้ผู้ผิดลอยนวล ต้องหาผู้รับผิดชอบให้ได้นะช่วยกัน ขอบคุณมาก สวัสดีครับคุณโยธาเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะเข้มแข็งมากเรียบร้อยดีนะ
ครับ
ก็มีหลักฐานให้เก็บเยอะนะ
ครับครับ
กำแพง
เดี๋ยวพี่กับท่านผู้ว่าหน่อยแล้วโอ้เจอนี่
ข้างล่างเขาอยู่เยอะมาเลยมา
เปิดถ่ายหน่อย เอากล้องพี่ชาย
แล้วใคร survey เนี่ย
ครับนี่ครับทีม survey ครับ
โอเค
เอาเบิร์ดถ่ายรูปไปหน่อยเดี๋ยวมาถ่ายด้วย
เฮ้ย
โอ้ดีใจเอามาเบิร์ดเข้ามาด้วยให้ถ่ายรูปไปกับผู้ว่าหน่อย
ร่วมกันอยู่ มาช่วยถ่ายรูปหน่อย ช่วยถ่ายรูปให้น้องหน่อย
มาท่านผู้ว่าหน่อยถ่ายรูปไปหน่อยครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีขอบคุณมากนะ
ครับผม
เอาให้เต็มที่นะเก็บให้เยอะที่สุด
ครับยินดีครับ
ไม่มีปัญหาใช่ไหมร่วมมือกันดีนะ
ครับ
โอเค ตอนนี้มีของให้เก็บเยอะเลย
ครับ
ช่วงแรกมันไม่มีอะไรให้เก็บมันปวดหมดช่วงนี้โอ้โหสนุกเลย
ครับครับครับ
ขอบคุณมาก
ผู้ว่าครับขออนุญาต
มาเลยมาไปครับ
เชิญเราถ่ายรับรวมด้วย
ร้อยเอกพันวรัตน์จิตบุญใช่ป่ะ หรือพันเอก ร้อยเอก เก่งมากเลย แล้วพี่ผู้หญิงไม่มาเหรอหัวหน้าทีม
อ๋อติด
ขอบคุณมากเลยนะ
หนึ่งสอง ครับอีกรูปครับเปิดแมสหน่อยไหมครับ
เปิดแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ได้ทาปากมา ใช่เปล่าวะ ขอบคุณนะครับทุกคนนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ ดีเก็บไปกี่ก้อนแล้วเนี่ย ถึง100 ก้อนยัง
เรื่อยๆเลยค่ะ
อ้าวเต็มที่นะอยากเก็บอะไรเก็บบอกก็เลย นะโอเคขอบคุณมากพิสูจน์หลักฐาน ขอบคุณนะขอบคุณ รถกตัญญูยังไม่เจอมั้ยนี่ เฮ้ยทำไมยังไม่เจอวันนี้ แต่เมื่อเช้าฝนตกเยอะนะเมื่อเช้าไม่ได้เข้าใช่ไหม
เพิ่งมาเปลี่ยนผันตอน
อ๋อโอเคเดี๋ยวลุยเลยวันนี้ เอาซะ 3-4 ร่าง พยายามหน่อย เอาเลยนะ โอเคช่วยกันนะทุกคน ขอบคุณมากนะน้องใกล้แล้วอีกนิดเดียวขอบคุณนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปมีภารกิจต่อต้องไปแล้วครับ ขอบคุณนะทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้ก็เมื่อเช้าไม่ได้มาก็คิดถึงนะเนี่ยหรือไม่ถึงชีวิตขาดอะไรไปอย่าง ก็ต้องเข้ามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจดูปัญหาเขาหน่อย ก็เรียบร้อยดีฮะก็เริ่มมีคนสับเปลี่ยนออกใช่ไหมโน้ตก็ออก โน้ตต้องกลับไปทำงานแล้วเพราะทุกคนอาทิตย์เดือนแล้วต้องทำมาหากินเหมือนกันนะ ก็จะไประยองมั้งก็มีการสับเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรเรามีคนที่มาหมุนเวียนอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลนะเราบริหารจัดการได้อยู่แล้วเรื่องคน เพราะคนไทยน้ำใจเยอะช่วยกัน นะเวลาที่เรามีปัญหาเราร่วมมือร่วมใจกันก็เป็นความหวังของเมืองไทยเนาะ ผมว่าจริงแล้วช่วงนี้มีข่าวร้ายๆเยอะแต่ว่าไม่เป็นไรผมว่ามีเรื่องดีๆที่เราต้องเดินหน้าก้าวไปด้วยกันได้ ก็พยายามช่วยกันนะ มีความหวังไม่ต้องห่วงชีวิตเราต้องมีความหวัง เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้ร่วมมือร่วมใจกันขอให้สามัคคีกันไว้นะนั่นสำคัญที่สุดตัวอย่างที่เห็นเลยวันนี้ความสามัคคีมันช่วยให้เราผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ เรียบร้อยไหมขอบคุณมาก เมื่อเช้าไม่ได้มาเมื่อเช้าไม่ได้ลงใช่ไหมฝนตก ใช่ไหมโอเค อ่ะไปก่อนมีภารกิจเดี๋ยวไปก่อน ก็เหลือ8ร่าง เรียบร้อยดีนะ ขอบคุณมาก เฮ้ยถังแก๊สดูดีนะเว้ย สวัสดีครับอันนี้ PTOR ก็มาให้เอาไว้เชื่อม ไม่ได้ทำกับข้าวนะนี่เอาไว้เชื่อมเหล็กนะเว้ย นึกว่าทำกับข้าวเอาไว้เชื่อมเหล็ก ขอบคุณมาก ขอบคุณ OR นะ เมื่อวานน้องก๊อฟเอามาบริจาค ไปวันนี้เราออกกันด้านหลัง ไปก่อนครับมีภารกิจต่อ โอเค ไปละก็ก้าวหน้าได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอคืนนี้นะเดี๋ยวลุยต่อพอดีเมื่อเช้าฝนตกแล้ววันนี้มีการเก็บหลักฐานนิดนึง โอเคครับสวัสดีนะครับใกล้แล้วนะพวกเราช่วยให้กำลังใจกัน ร่วมกันนะสามัคคีคือพลังช่วยกัน ครับ ก็ไม่เป็นไรอาจจะ ยังไงก็ผมว่าหัวใจเลยคือช่วยกันแล้วมันจะรอดผ่านวิกฤตทุกอย่างได้ครับโอเคสวัสดีครับ